สวัสดีครับที่นี่ร้านPeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีสุดหล่อค่ายคนดี Honda CBR หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ คันนี้อาชาม้าขาวนะครับ ขาวจริง ขาวจั๊วะนะครับ สีขาวนี่มัน มัน มันแปลกตานะ มันไม่ค่อยได้เห็นนะครับ สีขาวนะครับ รถมอไซค์นะครับ ไม่ค่อยได้เห็นจริงๆ ผมส่วนมากผมจะได้เป็นสีดำมานะครับ เป็นส่วนมากนะครับ สีดำ สีน้ำเงิน ยามาฮ่า อย่างเงี้ยนะ เออ จะได้แบบนี้มาเยอะนะครับ Honda นี่สีขาวเป็นคันที่สองนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆนะครับ อาชาม้าขาวนะครับ นี่หล่อนะครับ <laughs> อยากนำเสนอ <laughs> กว่าจะแต่งเสร็จนะ บอกเลยว่าแต่งไปเยอะนะครับ กว่าจะแต่งเสร็จนะครับ รอนู่นรอนี่นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ลงขายสักทีนะครับ ลีลามากๆเลยร้านนี้นะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวพาไปชมของแต่งแต่ละชิ้นนะครับ อ่า ชิ้นแรกนะครับ เป็นชิวหน้านะครับ นี่ชิวหน้านะครับ ตัวนี้ตัวหล่อนะครับ ชิวหน้าตัวหล่อนะครับ สำหรับ สำหรับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ไฟแต่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ครอบโช้คนะครับ ดักลมเป่าจานเบรกนะครับ ยางใหม่นะครับ ลอสโซครอซ่านะครับ ตัวในตำนานนะครับ ไม่ขีด เอ๊ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าไม่ขีด ไม่ขีดหัก ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัว อีกตัวหนึ่งจะเป็นไม่ขีดหักนะครับ อ่า กาดแข้งเครื่องนะครับ นี่ ได้ทั้งความสวยงาม ได้ทั้งความปลอดภัยนะครับ อ่า เรื่อยๆนะครับ ท่อไทเทเนียมนะครับ นี่ คอสามนิ้วนะครับ แต่ข้างในเป็นไส้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่า ไม่ได้โล่งแน่นอนนะครับ มีไส้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ยางหลังใหม่เอี่ยม ผ้าเบรกใหม่ๆ ใสๆ เหลือเยอะๆนะครับ โซ่สวยใสสะอาดไม่มีตายข้อนะครับ เทสแล้วถ้าเกิดมีตายข้อผมเอาทิ้งนะครับ อ่า ลดราคาขนาดนี้นะฮะ พักเท้าทำความสะอาดให้ขาวๆจั๊วะๆนะฮะ อันนี้มีการแข้งเครื่องสองด้านนะครับ อ่า รถมีตำหนิล้มแปะมาทางซ้ายและขวานะครับ แต่มันไม่ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะ เล็กน้อยมากนะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ อ่า รายละเอียดนะครับ ตัวยางเป็นยางใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใช้งานได้อีกยาวนะครับ เกาะถนนแบบหนึบๆนะตัวนี้นะ นี่นะ ใหม่ๆ ปี ยี่สิบสอง โอ้ ใช้ได้อีกนานครับ ใช้ได้อีกนานเลยผมบอกเลย ไม่มีแตกลายงาง่ายๆอ่ะ ใช้ สองหมื่น กิโลจนกว่ายางจะหมดก็ยังไม่แตกลายงานะครับ นี่นะฮะ ตัวสีถังนะครับสติกเกอร์มันต้องเหลืองอยู่ละมันไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับสีนะครับสติกเกอร์คือเป็นแผ่นสติกเกอร์นะครับ อ่าเป็นธรรมดานะฮะ สีถังสวยๆนะครับขาวๆนะครับช้าๆนะครับแผ่นก้อนช้าๆชัดๆนะครับ โชว์ความสะอาดนะครับของรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเจ้าของออกศูนย์มือหนึ่งมานะครับ เจ้าของไปต่อฟอร์ซ่านะครับ เจ้าของขายเพราะว่าจะต้อง คุณพ่ออยากจะขับด้วยนะครับ แกเลยขายนะฮะ <laughs> อ่า อันนี้คืออีกรอบหนึ่งนะชัดๆช้าๆนะครับ สะอาดสะอาดนะครับรถนะครับ เซอร์วิสให้ครบๆนะครับกรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง flushing น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเบรกหน้าหลังนะครับยางใหม่เอี่ยมนะครับ นี่นะฮะนี่ สวยใสนะครับผมบอกว่าเรื่องสมราคาครับตัวนี้เป็นตัวที่สวยนะครับ ตัว อาร์ ผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยโดนใจตัวนี้แหละมันมันยุคผมเป็นตัวนี้ฮะยุคผมนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ยุคยี่สิบต้นๆนะ ตัวนี้เลยนะครับออกมาใหม่ๆนี่โอ้โหเซลล์นี่ซื้อรถเบนซ์เต็มเลยนะครับ <laughs> นี่นะฮะอ่าเดี๋ยวพามาชมตำหนินะครับ จะมีรอยล้มแปะนะครับนี่นะฮะให้เห็นกันนะครับอ่าล้มแปะนิดหน่อยนึงครับ ธรรมดานะครับ ไม่ต้องมีรอยล้มแปะนะครับมันเป็นรถคันแรกของเจ้าของเขานะครับนี่ฮะมีตรงนี้นะครับก็คือมาจากเนี่ยครั้งเดียวกันเลยนะครับเนี่ยเล็กน้อยนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับแบบนี้ นี่นะ ขับขี่ธรรมดานะครับขับขับขี่ปล่อยมือได้ตามปกติเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ หน่อยนึงนะครับผมรับได้อะ แค่นี้ผมรับได้ครับมันใหม่ครับโดยรวมคือมันสวยนะครับ โดยรวมมันสวยนะครับนี่ นี่ปกตินะครับไม่ได้ล้มสไลด์ล้มแค่ล้มแปะนะครับ แล้วก็มีตรงนี้หน่อยนึงนะครับเห็นไหม น้อยเดียวนะไม่ค่อยเห็น <laughs> ไม่ค่อยเห็นถังไม่โดนนะครับมันไม่ได้ล้มแรงนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นพวงกุญแจนะครับ นี่ ผมเอาออกเรียบร้อยแล้วพวงกุญแจ คือตอนที่พวงกุญแจมันห้อยลงตรงนี้นะครับแล้ว ตรงที่เหล็กที่มันคล้องกันนะพอเราหักอย่างนี้นะครับมันไปโดนใส่ถังนะครับอ่า ไม่ถึงกับเข้าเหล็กนะครับอ่าไม่ถึงกับเข้าเหล็กไม่เป็นสนิมครับไม่เป็นสนิมหายห่วงนะครับจุดนี้นะอ่าพามาชมต่อไปนะครับ คอท่อสะอาดสะอาดนะครับคอท่อจริงๆผมไม่ได้ล้างนะคันนี้ ปกติของมันก็เป็นสีแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีตรงไหนอะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ ฝั่งนี้เหมือนจะไม่มีนะมีมีหน่อยนึงนะครับนะตรงนี้ อยู่ด้านล่างเกือบจะไม่เห็นเลยนะ อ่านี่ จริงๆตัวนี้ขัดขัดขนแมวออกนะครับเนี่ย หน่อยนึงนะครับหน่อยนึงจริงๆนะครับ หน่อยจริงๆ <laughs> ข้างหลังยังไม่โดนเลย มาโดนท่อก่อนนะครับนี่ มาโดนท่อก่อน ตรงนี้ไม่มีนะครับปกติมาโดนท่อท่อไทเทเนียมถ้าจะเก็บจริงๆก็ส่งร้านท่อทำได้ครับสบายมากนะครับ นี่ปลายท่อพี่จูนบิ๊กไบค์ จะบ้า <laughs> มันโล่งนะครับผมก็เลยเอาสติกเกอร์ร้านมาแตะนะครับ ตัวนี้มันเป็นคาร์บอนนะครับมันก็เลยไม่ได้ทำอะไรกับสติกเกอร์มากมายถ้าเป็นสแตนเลสหรืออย่างอื่นอ่ะมันจะร้อนแล้วมันจะลอกได้นะครับ อ่า มามาดูมาดูหน้าจอกันนะครับ มาดูหน้าจอกันนะครับ วิ่งมา สองหมื่นหกพัน ไมล์แท้นะครับเจ้าของออกศูนย์มือหนึ่งมานะครับ book service ครบนะครับ service ให้เรียบร้อยมาสตาร์ทฟังเสียงกัน อ่า อ่าเดี๋ยวให้น้อง warm แป๊บหนึ่งนะ มาดูมาดูเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เป็น อ่า ปกติ สวยใสครับสวยใส ให้เห็นช้าๆชัดๆนะครับ ไปฝั่งนู้นบ้างนะ ดูโซ่ดูโซ่ เสียงเงียบๆนะครับ เสียงเงียบๆ อ่าเสียงเงียบๆนะครับ เอามาตั้งกล้องกันนะ กลัวมากเลยจังหวะตั้งกล้องเนี่ย กลัวไปกด stop นะครับ <laughs> โอเคนะโอเค ดีๆนะจูน take เดียวผ่านนะครับ take เดียวผ่านนะครับ take เดียวให้จบนะครับ อ่า โอเค โอเคไหม อ่าโอเคถอยมาหน่อยนึง มาเบิ้ลฟังเสียงหน่อยนึงนะครับ จะได้เห็นตัวผู้ขายด้วยนะ เดี๋ยวรอรอบเครื่องมันลงแป๊บหนึ่งนะ อ่าลงแล้วลงแล้ว อ่าลงแล้ว เราไม่ควรไม่ควรสตาร์ทแล้วก็เบิ้ลเลยไม่ควรนะครับ ให้น้ำมันเครื่องขึ้นไปเลี้ยง ให้น้ำมันให้ อ่าระบบหล่อเย็นเขาได้เซตตัว สมบูรณ์นะครับ ความร้อนสักหกเจ็ดสิบ ก็โอเคแล้วนะครับ ก็เบิ้ลได้ละ อ่าแต่นี้รอบเครื่องลงแล้วนะครับ เสียงกรองอากาศมันปื๊ดมากนะ เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะกรองอากาศนะ อ่ะเป็นไง อ่าโอเค มาดูไฟหน้าเดี๋ยวมาดูไฟหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากันนะ ไฟหน้าสวยๆนะครับ แอล อี ดี นะครับ สีขาวผมบอกเลยว่าสวยมากสวยจริงๆครับ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องไปซ่อมอะไรแล้วนะ คือผมขายรถให้ลูกค้าซื้อไปใช้งานนะครับ อ่า ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ โซ่ไม่มีตายข้อนะครับ ใช้ได้อีกนานๆนะครับ กรองอากาศน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมอะไรแล้วนะครับ หายห่วงนะครับ ซื้อไปซื้อไปขับอ่ะเพื่อนๆซื้อไปขับไม่ต้องลุ้นนะครับ ซื้อเวลานะครับ ซื้อเวลา อ่า ซื้อเวลาซื้อความสำเร็จนะครับ ผมบอกเลยนะฮะ ไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปลุ้นนะครับ มีคลิปยืนยันให้เห็นครบหมดเลยนะฮะ มา ขยับอีกนิดนึง เดี๋ยวผมยืนคู่กับรถแป๊บหนึ่ง คันนี้ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ต้องรู้อยากรู้ราคาแน่ๆครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ ความคุ้มค่าแบบนี้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเนี้ยพร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้าน พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้เป็นชื่อลูกค้านะครับ น้ำมันเครื่องนี่ผมไม่ได้ใช้ แบบแปดเก้าสิบนะครับกระป๋องแปดเก้าสิบผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้โมตุลเจ็ดพันหนึ่งนะครับ โมตุลเจ็ดพันหนึ่งลิตรละสี่ร้อยเก้าสิบ บางร้านก็ขายห้าร้อยห้าสิบ บางร้านก็ขายห้าร้อยเก้าสิบ บางร้านขายเจ็ดร้อยก็มีนะ High Performance นะ High End นั่นอย่างเงี้ยนะเขาจะขายแบบถูกแพงมากแล้วนะ อันเนี้ยหน้าร้านผมขายอยู่สี่ร้อยเก ก้าสิบ นะครับ บ้านนอกมันไม่มีใครมาไหวกับราคา ห้าร้อย หก เจ็ดร้อย นะครับ ก็เลยต้องขายถูกเอากำไรนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตารางผ่อนจะอยู่ข้างใต้คลิปนะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆ กดเข้าไปดูใต้คลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อร้านนี้นะครับ ต้องเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ เป็นเบอร์อื่นไม่ได้นะครับ อ่า เป็นเบอร์อื่นมิจฉาชีพนะครับ พี่มิตรมาแน่ๆนะฮะ <laughs> ราคาจะประมาณนี้แหละรถนะครับ รถสภาพสวยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเย็นนี้จะเอาไปขับ X สักหน่อยหนึ่ง บ๊ายบาย